นี่ค่ะทุกคนพี่เพนเพิ่งเห็นว่าเขาจะ มีการรำมโนราด้วยนะคะ เขาบวงสรวง องค์จตุคามรามเทพค่ะ
เรียนท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดกระบี่ที่เคารพครับ
นี่ค่ะวันนี้เขามีพิธีบวงสรวงจตุคามรามเทพค่ะ
การ บวงสรวงองค์พ่อจตุคามรามเทพวันนี้ ตรงกับวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 และเป็น 29 วันที่องค์พ่อจตุคามรามเทพโดยพี่น้องชาวกระบี่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น
นี่ค่ะ
ไว้ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ ถึงวันนี้แล้วก็ 19 ปี จากการตั้งในวันนั้นก็ตรงกับวันที่ 28 พฤษภาคม 2550
องค์จตุคามรามเทพค่ะบวงสรวงค่ะ
เราได้มี สิ่งที่สำคัญก็คือว่า จากการบริหารขององค์พ่อไว้ที่นี่นั้น แน่นอนว่าการเวลานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ว่าเมื่อล่วงเลยเวลาไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เสื่อมโทรมไปเป็นธรรมดา ทศวรรษปี